เราก็อยู่ที่บ้านของแบงค์เองนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในการแบบตื่นเช้า สภาพเป็นยังไงบ้าง นี่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศวิวห้องนอนที่แบบตื่นขึ้นมาทุกเช้าก็จะเจอแบบนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบนาข้าวนะฮะ ทุ่งนาที่แบบข้าวเพิ่งจะใกล้จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปคาเฟ่ดีกว่าเนาะ นี่คือแบบสภาพแบบหน้าแบบเพิ่งตื่นแบบจริงๆเลยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปแต่งตัวไปคาเฟ่ดีกว่าหลังจากที่เราไม่ได้ไปนานมาก เดี๋ยวไปอาบน้ำแปรงฟันดีกว่า อันดับแรกก็ต้องโกนหนวดก่อน ซึ่งแบบสภาพแบบเป็นคนหนวดขึ้นแบบวันหนึ่งก็ต้องโกนทุกวันนะ แล้วก็แบบขึ้นเยอะก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเนาะในการที่จะออกไปข้างนอกคือสภาพหน้าสดอย่างนี้ถ่ายรูปออกมามันก็จะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาแต่งหน้าดีกว่า กินน้ำก่อนเมื่อเช้าแบบลืมกินน้ำตื่นมาจริงๆมันต้องดื่มน้ำก่อน อันนี้นะครับแบงก็จะใช้อันนี้ก่อนน้ำตบเนาะใช้ดีมาก นิดเดียว ใกล้หมดแล้วอะ แน่นอนครีมกันแดดก็จะขาดไม่ได้ อันนี้เราก็จะแต่งหน้าแบบว่าปกติธรรมดาเนาะที่แบบ เออพอจะดูได้ ก็จะลงคอนซีลเลอร์เลยมันจะไม่ค่อยลงรองพื้น ใช้เวลากี่นาทีดีสักสามนาทีดีไหม ก็เขียนคิ้ว ปากแห้งมาก ก็ปัดคิ้วให้มีความแบบฟูขึ้นไป ปัดคิ้วแบบ ตั้งๆ กว่าจะได้ออกบ้านทีหนึ่งก็แบบต้องมีความแบบเยอะอย่างอยู่ คือถ้าปกติถ้าไปแบบตลาดเฉยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่านี่เราจะแบบไปถ่ายรูปอะเนาะ ก็ต้องแบบขอนิดนึง เสร็จแล้วเนี่ย แก้มก็จบละโอเค เรียบร้อยนะฮะ แต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแบบทำผมเนาะนี่คือทางขึ้น กำลังจะขึ้นไปคาเฟ่ เหนื่อย
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. I've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second.
นี่เราก็ได้แบบโกโก้มาแล้วนะครับ ปกติจะไม่ค่อยแบบกินกาแฟเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกินแบบโกโก้มาก
Don't you love when we take our time?
และนี่ก็จะเป็นแบบชีสเค้ก
Time in the bathtub, we don't gotta rush no, never gonna rush no. Our life's in the slow mo, always in the slow mo.
อืม ดี อืม ดีงามนะชีสเค้ก ดูมาตั้งแต่อยู่ที่บ้านแบบนานมากแต่ไม่เคยมาร้านนี้เลยเพราะว่า ช่วงก่อนก็แบบโควิดเนาะก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลยก็นี่แบบถือว่าเป็นแบบวันหยุดที่ได้ออกมาข้างนอกมานั่งคาเฟ่เดี๋ยวก็จะแบบ กินเสร็จก็จะถ่ายรูปสักนิดนึงเพราะว่ารูปแบบไม่มีแล้วเนาะ
You got me feeling love, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so.
คือตอนนี้จะกลับบ้านแล้วฝนแบบ ตกหนักมากฟ้าร้องแบบน่ากลัวมาก กระหน่ำแบบฟ้าร้องน่ากลัวมากก็เลยต้องนั่งรอให้แบบฝนหยุดนะฮะ ยังไงล่ะจะได้กลับบ้านกี่โมงเนาะวันนี้ออกมาคาเฟ่ครั้งแรกฝนก็ ลงเลย
Stay a minute, another minute.
ตอนนี้ฝนก็เริ่มแบบ หยุดแล้วนะฮะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วหลังจากที่รอแบบน่าจะเป็นชั่วโมงอยู่นะฝนตก คืออะไรยังไงตอนแรกวันนี้คือร้อนมากแล้วก็อยู่ๆฝนก็ตกลงมาหนักมากนี่เพิ่งแบบแต่มันก็ยังตกแบบปรอยๆอยู่ เนาะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ คือบ้านก็ไฟดับเนาะ สภาพมาดู สภาพห้องจะเป็นยังไงบ้าง ฝนแบบน่าจะสาดเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วหลังจากที่ฝนตกก็คือ น้ำ ฝนสาดเข้ามาในห้องแบบเปียกหมดเลย โอ้ ลมแบบน่าจะแรงมาก คือแบบฝนสาดเข้ามาแบบ เปียกหมดเลยอ่ะ หลังจากที่แบบไฟมาแล้วนะครับ แล้วก็ จะได้อาบน้ำกันแล้ว ตอนแรกคิดว่าไฟจะไม่มาแล้วคืนนี้นะฮะ ก็จะแบบล้างหน้าเลย มันก็จะใช้ตัวนี้เลย คิว นี่นะฮะ นี่ ดีงามมาก ใช้ตลอด ล้างหน้าดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วก่อนนอนเราก็ต้องทา เซรั่มก่อนนิดนึงนะฮะ แล้วก็ทาโลชั่น ทาโลชั่นก่อนนอนนี่แบบทำให้ผิวแบบ รู้สึกผิวชุ่มชื่นแล้วก็มีความแบบเนียนขึ้นมากเลยนะ โอเค เรียบร้อย วันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับหนึ่งวันเนาะที่ได้ออกไปคาเฟ่นานมากที่ไม่ได้ไปคาเฟ่ก็รู้สึกแบบ happy ได้รูปนู่นนั่นนี่แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะแต่งรูปเนาะแล้วก็คงจะนอนแล้วแหละแล้วก็ยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับ